อ่ะสวัสดีครับเอา FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก มาที่นี่ข่อยสิพาเจ้าไปไสติข่อยลุยมาฮอดบางนี้แล้วก็ข่อยก็สิพาเจ้าลง โอ้ย ข่อยตื่นเบิด โอ้ย ท่านผู้ชม นี่แหละครับข่อยสิพาเจ้าไป ขอโชคลาภปู่ฤาษีกัดเหล็กบ่ได้มาหาเพิ่นโดนแล้ว เอานี่บ่ทันมีผู้ใดเอารถมา รถใจมาจากคน พอทองแหล่เจ้า พาลุยกันนะให้มันสมกับหนุ่มอาม เอาจัดให้ลุยกันนะรถคันนี่ไป ลงนี่ละโอ้ ท่านผู้ชม ควายเนี่ยพ่อใหญ่นี่ครับครับครับ ควายเด้อพ่อใหญ่เจ้าเอาควายลงก็ควายลงตัวเนาะ ตา มือหนึ่งก็ ขับรถตาเบื้องทาง มือหนึ่งก็จับกล้องนะครับเนาะ นี่แหละครับ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม หมู่เจ้านะครับเนาะ ลุยเด้นี่ มาศาลปู่ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ไป มีอย่างบ่ ท่านผู้ชม นี่นะครับเนาะ ป่าเห็ดย่างหลายในป่านี่นะครับเนาะ เห็ดกระหลาย น้ำนั่นโอ้ขุยกี่โป้มกระหลายนะครับเนาะเอา พ่อทองแหล่คนเดิมเจ้า <coughs> ครับนี่ครับโอ้นี่แหละเขาว่าสิงนี่แหละเขาว่าความภาษาอีสานนี่บูไปเลยเลยนี่ เอาเพิ่นมาอยู่ละเพิ่นมาอยู่เป็นนี่พ่อทองแหล่เพิ่นสู่ยังคักเล่นพ่อทองแหล่ผ้าลุยเพิ่นลุยครับพี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิมพี่ใหญ่นี่แล้วรถพ่อทองแหล่นี่แหละว่าพ่อทองแหล่ตั้งฉายาให้พี่ใหญ่พ่อทองแหล่คนเดิม ไป เอาเบิ่งทางซอยกันโอ้ เจ้าพุ่น คนยางได้แหละครับแต่ว่าบาดที่นี่พ่อทองแหล่จังไดจัง ไป ค่อยไปไม่มีหยังหรอกครับเข้าระวังอยู่โอ้รถไปทัดนะต้นไม้เด้อนี่แม่นอยู่ เอ้ยนี่ฮอดเหรอปู่ฤาษีกัดเหล็ก ท่านผู้ชม ไอ้ เอาผมมีมังจอดให้พี่ นี่ครับ จบข่าว นะนี่แหละครับปู่ฤาษีกัดเหล็กพ่อทองแหล่คนเดิมพาเจ้ามาคักๆคุณสารเพิ่นไปลงรถลงไล่จะก่อนต้นเนาะ ครับครับ ไปท่านผู้ชมมาที่นี่ไปขอพร้อมกันเตรียมโน่นนี่นั่นลงรถลงนี่แหละครับเด้อ นี่แหละครับปู่ฤาษีกัดเหล็ก โอ้เนาะ ไป ดีแล้วล่ะครับย่ามกลางเว้นนี่กำลังแดดด้วยนี่ ผมก็สิมากนี่แหละเพิ่นมีห่มเพิ่นเป็นปลาใหญ่ เนาะครับเนาะไปท่านผู้ชมนี่แหละครับ ผ้าไข่บูมาบอกหัน5กก6107นี่อะไรเกิดขึ้นได้นะครับเด้อ ไปท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกัน ผมพ่อทองแหล่คนเดิม พาผู้เจ้ามาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็ก 10 บ้านซา ห้าบ้านลือ ฮ้ายกวดหนีดีกวดใส่เนาะครับเนาะ เพิ่นดูแลคุ้มครองในป่าแห่งนี้ นี่แหละครับ เวลาผู้ใดมาหาฟืนเก็บหอกเก็บเห็ด ต้องขอเพิ่น จ่มปากจ่มคำเพิ่นสิให้เนาะครับเนาะ ท่านผู้ชม มาที่นี่ นี่แหละครับ ปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่ คันนานๆ มาหาเพิ่นนี่ พ่อทองแหล่คนเดิมนี่ หมู่เจ้าอย่าลืมอย่าพลาด ไป มา ตั้งห้วยไร่ก่อนเนาะครับเนาะ ไป ท่านผู้ชม ไปขอพร้อมกันกับพ่อทองแหล่คนเดิม ว่าเพิ่นสิให้จังใดงวดนี้เนาะครับเนาะ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 เบิ่งไปหยังปู่กัดเหล็ก เพิ่นสิให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเนาะครับเนาะ คักๆ เด็กงวดนี่ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก บัดที่นี่มาหาปู่ฤาษีกัดเหล็ก พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ คือเก่า เคยไปเคยมาหาเพิ่น ปู่ฤาษีกัดเหล็ก เพิ่นใจดีใจงามเนาะครับเนาะ มาขอพร้อมกัน 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 ว่าปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่เพิ่นสิให้จังใด หมู่เจ้าถ้าเบิ่งพร้อมกันเด้อครับเด้อ มันจัดหนักเด้งวดนี่เนาะครับเนาะ ช่องพ่อทองแหล่คนเดิมนี่ ไว้เนาะครับเนาะ ถล่มทลาย ขาขึ้นพอนะเพิ่นว่า แม่นอยู่ครับ มา ว่ากันคักๆ โลด เชิญลงจากบัลลังก์มา ดื่มน้ำดื่มในกับผมพ่อทองแหล่คนเดิม ขนมนมเนย ปู่ฤาษีกัดเหล็กนะครับเนาะ ผู้ข้าบ่เคยลืม ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นบุญบารมีสูง ใจดีใจงาม ให้โชคให้ลาภกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาตลอด ท่านผู้ชม นี่แหละครับ บ่เคยแพ้คือกันเด้นี่ ว่าแต่มาหาเพิ่นนะ นะครับเนาะ ยกเว้นแต่สิบ่มา คันมานี่บ่มีพลาดหวา คันแม่นพ่อทองแหล่คนเดิม หรือว่าทีมงานหนุ่มอาร์มมื้อเนี่ย คันมาบ่มีพลาด เพิ่นให้โชคให้ลาภต่อ นานแสนนานจนว่าต้นหมอกต้นไม้มันเกิดทับทางรถ มีแต่คนห้อยคนย่างซื่อๆ พ่อทองแหล่กะให้มันสมซื่อแน่ตัวเนาะ สายลุย เทียนมาไต่ คุณยุ่งครับอย่ามารบกวนผู้ขาเด้อ ปู่ฤาษีกันเลยครับ บอกบริวารคุณยุ่งนี่ครับเด้อ จะมารบกวนเวลาผมมาขอโชคขอลาภกับปู่ตัวอย่าไปเฮ็ดเพิ่นสินะเนาะครับเนาะ แต่ที่ตอมหูยืนยืนยืนบ่เฮ็ดพอนะ ตามใจท่านเหรอเอา เรียกเอา ว่าอยากขาข่อยบ่อยากทำบาปเดี๋ยวเวลาข่อยมาขอโชคขอลาภกับอัน ปู่ฤาษีกันเล็กว่าอย่างโดนอันนี้ให้เพิ่นเห็นเพิ่นสิหาว่าพอทองแลนี่ใจร้าย นะครับเนาะ เงินกัดผมก็บ่ตีเพิ่นดอกครับ กัดโลดเจ้าเรียกกัดเอาเลย มองใดขออย่างเดียวมองใดมันก็คันนี่อย่าไปกัดหลายข่อยสิอดเกาบ่ได้ กัดมองใดข่อยบ่คันแหม โอ้ เป็นสินะ เรียกเอาครับมองไหนเรียกเอา คันมุเจ้าบอกว่าฟังวะผมก็บ่ว่าเด้ แล้วแต่นะบ่อยากเพราะว่ามาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกันเด็เดี๋ยว เพิ่นสิบ่ให้ตัว เฮ็ดบ่ดีต่อหน้าเพิ่น ทำบาปต่อหน้าเพิ่นเด้เอ้ามาที่นี่ ท่านผู้ชมมาที่นี่ตีมาขอพร้อมกัน ลงกีส่วนอย่างมานะครับเด้อที่นี่มาขอพร้อมกันกับช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาคารวะมาบอกมากล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้เพิ่นอยู่กลางดงกลางป่าเนาะครับเนาะ พ่อทองแหล่คิดฮอดคิดถึงมาขอโชคขอลาภ งวดประจำวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2567เว้า ทำรายการขอโชคขอลาภเสียงกล้องป่าอยู่พ่อทองแหล่ ธรรมดาแหละข่อยเอาเสียงข่อยเป็นหมู่เนาะครับเนาะท่านผู้ชม หาผู้ลางคนเพิ่นอยู่แถวนี้ได้ยินเสียงพอทองแหล่เพิ่นก็สิ คิดขำอยู่ในใจอยู่ดอกคือ เนาะครับเนาะ คนนี้ทองแหล่นี่สุดยอดว่าสิว่าตัว มาท่านผู้ชมส่งกินส่งหยังมาบอกกล่าวปู่ฤาษีกัดเหล็กกันน่ะคักกันน่ะ1 ธันวาคมพ.ศ. 2567นี่เมีย เนาะครับเนาะมาบอก ว่าพร้อมกันกับพอทองแหล่คนเดิม นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สาธุเด้อ ปู่ฤาษีปู่ฤาษี ปู่ฤาษีกัดเหล็ก สาธุเด้อครับปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้ศักดิ์สิทธิ์สิบบานซาหาบานลือใจดีใจงามให้กว่านี้ดีกว่าใส่ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมื้อนี้คิดฮอดคิดถึงปู่ฤาษีกัดเหล็กมารายงานตัว ผ้า FC ทั่วโลกของช่องพ่อทองแหล่คนเดิมมาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็กผู้เพิ่นใจดีใจงามผู้เพิ่นมี เหาะเหินเดินอากาศหูทิพตาทิพหูล่วงหน้าพ่อทองแหล่คนเดิม ว่าปู่ฤาษีกัดเหล็กใจดีใจงามเพิ่นอยาก ให้โชคให้ลาภผู้ใดทำมาหากินลำบากขันมาหาเพิ่นเพิ่นก็จัดให้มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะกับพากันมาเนี่ยนะครับว่า1 ธันวาคมนี่ผมสิมาขอโชคลาภกับปู่ฤาษีกัดเหล็ก ขอเลขเซียมซี3ตัวและ2ตัวงวดประจำวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2567หลังจากผมพ่อทองแหล่คนเดิมก้าวจบผมสิขอเชิญปู่ฤาษีกันเหล็กลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่งนะครับเนาะหยิบเลขธูปให้ผู้ขาหนึ่งสิไปจุดให้เพิ่นเบิ่งคักๆกันนะปู่ให้เพิ่นฮู้โลดว่าไผเป็นไผงวดสิมานี่คักๆโลดโดนๆมอบให้ช่องพ่อทองแหล่คักๆเลยบางการนี่โดนๆจังมาหามันนี่ต้องจัดให้ยากคัก โดนบันดาลใจให้อยากพ่อทองแหล่ กินบ่หลับนอนบ่ได้เอา แบบนี้นี่เอาปู่จัดให้ผู้ขาคักๆงวดนี้ผมหวังว่าปู่ฤาษีกันเหล็กสิประทานเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ให้แก่ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิมเฮงๆรวยๆซื้อๆงามๆกันทุกท่านสาธุ มาปู่ เชิญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ขาแล้วครับเนาะ บัดที่นี่คือปู่ฤาษีกันเหล็กนี่ผมสิขอเชิญ เชิญธูปกระป๋องไม้นี่ที่ผมเอามานี่อันนี้ครับเด้อธูปกระป๋องไม้นี่มันสิมีตัวเลขอยู่มีเลขเกตเลขอย่างนี้ละ เอา ปู่ฤาษีกันเหล็กครับนี่นะครับเด้ออยู่ในนี้นะครับเลขรางวัลใหญ่มีแต่ปู่ฤาษีกันเหล็กละหูเอาเดียวครับเด้อเชิญครับอันเดียวครับ เอ้ยก็ใส่ตักคือกันนี่โอ้ย รู้สึกว่า งวด1 ธันวาคมพ.ศ. 2567นี่บ่ว่าไปขอศาลใดท่านผู้ชม ส่วนใหญ่สิโยนใส่ตักครับโยนใส่ตักพอต้องแลแหมทูบแหมโอ้ยระวังเด้อระดับโยนใส่ตักมันน่ะโอ้ขั้นนอนยุ่งกัดไหมขั้นตัว เก่ามันเลยเก่าเนาะ เฝ้าขอพอยังไม่ยังยังสิบ่ในการอยู่นี่ติแม่นอยู่ครับผมว่าผมสิบ่เฮ็ดหยังเพิ่นว่าแต่ผมเก่าซื่อ ปล่อยผมไปก่อนให้เพิ่นไปก่อนจะเก่า อย่ามา อยู่ไผอยู่บ้านนะครับเด้อคุณยุ่ง ผมบ่ได้มารบกวนท่านเด้ผมมาขอโชคขอลาภกับปู่ฤาษีกะเหล็กพุ่นเด้ ข่อยบ่ได้มาว่าผู้เจ้าเด้อคุณยุ่ง บ่จำเป็นก็บ่ต้องมากัดข่อยดอก บ่จำเป็นว่า กัดก็กัดมอง ใดมัน ข่อยคันอยู่แล้ว มันเจ็บ เนาะที่นี่มาเบิ่งความกันใต้จุดแล้วคักๆว่าที่นี่นาทีระทึกใจเสียมซี่ซี่เสียมแล้ว มู่เจ้าอ่ะหัวตัว ตำรวจจะมาหาเพิ่นสิบ่ว่าสารเลยนะครับนะขอต้องแลฟัน ท่งไปแล้ว แน่นอน กล้าเว้าล่วงหน้ากะถ้าร้องไปก่อนก็กล้าเว้าครับแต่ว่าเพิ่นก็ยังให้ครับเว้าคักปานนั้น มาที่นี่ แม่นหยังล่ะ ก็สิแม่นหยังก็สิตาสีของเสียมซี่ตัวเนาะจุดเรียกทูหรือเปล่าแม่นอยู่ นั่งดีก่อน ขั้น นี่สิตอนเอาเสียเอาแขนเสียขึ้นนี่ขั้นเอาเสียเขียต้นกันเหรอวะ เอาลุกกันนะ เอาขั้น ปล่อยเพิ่นกัดเท่าไรเพิ่นเห็นกัดบ่เป็นหยังครับผมทนได้สีทนได้ มา ดูลางคนก็ยังว่าเนื้อเม่นมา ท่านอะไร เจ้าอยาลาลี่ไหล เป็นธรรมชาติครับเป็นธรรมชาติ ก็บ่ได้ ลาลี่หรอกอ่ะ มาบัดที่นี่ <coughs> แล้วแต่ปฏิคิดนะครับเนาะอ่ะ ท่านผู้ชมนาทีระทึกใจตีแม่นหยังนี่แหละเรียกเสียมซี่นี่แหละ บู เอากระคักเรื่องงวดนี่โดนจังมาหาเนี่ยบูป้าบูดงมานี่ทางเขายังนี่ ตอนละ ข้าวก็6107นี่ พามาหาปู บูมาเลยอ่ะ ขอเชิญปู่ฤาษีกันเหล็กครับ ผู้เพิ่นมีบุญบารมีสูง ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขเสียมซี่ให้ผู้ขา3ตัวและ2ตัว3ตัวเลขท้ายรางวัลที่1 2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2567หมายแรกเขาเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1เชิญกันท่านเอ้า แหน่งแน่ง ไม้ที่หนึ่งปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบให้เป็นเลขเซียมซี่ไม้แรกเลขท้ายเป็นที่หนึ่งหมายเลข 3ครับ หมายเลข3นะครับเนาะนี่คือหมายเลข3ไม้แรกเพิ่นหยิบให้อ๋อปู่ บัตรที่นี่ที่เป็นใบที่สองด้วยบัตรที่นี่จัดต่อจากหมายเลข3มาหมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งต่อจากหมายเลข3มาเชิญกับท่านปู่เอ้า หมายที่สองปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบให้ต่อจากหมายเลข3มาหมายเลข6ครับ หมายเลข6ร่วมกัน3636นี่ไป บัตรที่นี่ ปู่ไม่ตัดสินต่อจาก36มาในบัตรที่นี่ โอ้ยมันจะภาคจัดมากคักโลดว่างปูเด็กปรับโลดให้เพิ่นหูว่าไผเป็นไผขนาดโดนๆจังมานี่แหม่เอา ปู่ฤาษีกัดเหล็กครับบัตรที่นี่ไม่สุดท้ายไม่ที่3ของเลขไทยที่หนึ่งต่อจาก36มาเอาเป็นตัวตัดสินครับเอา จัดปังๆว่างปูเลยปั๊บเชิญครับท่านเอ้า ไม้ตัดสินไม้ที่สาม ปู่ฤาษีกัดเหล็กหยิบให้หมายเลขต่อจาก36มาหมายเลข361 361 361 361หรือ391งามครับเนาะ361หรือ391นี่คือเลข3ตัวปู่ฤาษีกัดเหล็ก บอกให้ หมู่เจ้าช่องพอทองแหล่คนเดิมกับหมู่เจ้าพากันมาขอนี่แล้วเอาปู่ มาที่นี่พอสองตัว จัดคักคัก อ่ะปู่ บัดที่นี่ปู่ฤาษีกัดเหล็กเป็นหน้าที่ระทึกใจขึ้นกันเนี่ยบัดที่นี่เอาเลขท้าย2ตัวข้างล่างงวดประจำวันที่1 ธันวาคมพ.ศ. 2567เอาคักคักยิบให้เพิ่งได้คักคักโลดปู่ฤาษีกัดเหล็กสั่งซื้อเสียงมาเลยไม้ล่างของ2ตัวแรกเชิญครับท่าน ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่างปูกัดเหล็กยิบไห่คักๆกันนะเป็นจังไรนอหมายเลขสี่ครับ หมายเลขสี่ ไม่แรกปู่ฤาษีกันเหล็กไข่เลขหมายเลขสี่เลขข้างล่างสองตัวบาทที่นี่ปูจัดหนัก บาทที่นี่ตีต่อจากหมายเลขสี่มานี่โอ้ย ให้เพิ่นได้ตะลึงโลดโลกทั้งโลกนี่ ว่าให้ทั้งสามตัวทั้งสองตัวข้างล่าง เพิ่งประทับอยู่ใส่นอปู่ฤาษีกันเหล็กอยู่ที่ใกล้แถวบ้านพอต้องแลพอต้องแลบรรยายบ่ถือว่าปลานี่มันเป็นปลาใหญ่เพิ่นอยู่ในกลางป่า ก็อยู่ของบ้านติดกันเป็นของหมู่บ้านที่ติดใกล้บ้านพอต้องแลคนเดิมป่านี่ใหญ่ครับ สมัยตะกี้เขาเอิ้นดงใหญ่ เว้าเราเรื่องเด้อล่ะ เอา เพิ่นหันออก บ่หันคือหมายเลข เอาเรื่อยๆไป พอต้องเลย ไม้ล่างของสองตัวแรกไม้แรกของสองตัวล่าง ออกมาเลยเหมือนบ่ ปู ซอยให้ผมคิดได้นะครับ คันมันสิตืบมันก็ตืบไปเรื่อยพูดแล้วคนก็สินั่งหัวรอพอต้องแลอยู่ บ่ได้บ่ต้องไปบอกเล่า ให้เราคิดเองหมายเลข สามตัวบางหันคือ361 361สองตัวบอนหันนี่ ไม่เรียกเลขยังนอเว้ย เลขหกบ่ ไม่เลขหนึ่ง อ่ะยังก็ทำ อ่ะขยับอีกกันนะ ปูฤาษีกันเหล็กบอนหัน ผมเขย่าเราได้เนาะครับเนาะแต่ว่าเป็นเลขอย่างผมลืมแล้วครับเนาะมาที่นี่เอาตัวที่สองตัวตัดสินไปโหลดห้าเทียท่านผู้ชมผมบ่ลืมดอกแต่ว่าพอต้องเรียนงงของพอต้องเรียนเองเห็นบ่ เห็นงานไปแล้วไปเว้าเรื่องอื่นมันก็ลืมตัวโอ้ยเศร้าเห็นด้วยเจ้ามาที่นี่ครับครับเอาปูผมรู้สึกว่าเขย่าไปแล้วล่ะอ่ะไม้ที่สองไม้ตัดสินเรียกข้างล่างสองตัวเอาข้างโลดว่าปูเด็กปั๊บเชิญครับท่านไม้ที่สองเอา ไม้ที่สองของเลขท้ายสองตัวข้างล่างนี่แหละครับแต่ว่าผมขยับไปแล้วแต่ว่าตัวเลขผมจำไม่ได้ไม้ที่สองนะครับนะหมายเลข7ครับ หมายเลข7ที่ผมจำได้นี่เป็นหมายเลข6บูหมายเลข จัก เอาเบิ่งย้อนหลังกันแล้วกันเพราะว่าผมจำบ่ได้นะครับเนาะผมจำได้ทำไมเลขเกตมาที่นี่มาเบิ่งเลขถูก ขอแค่เจ้านั่นก็ล่ะ คือผมรู้สึกว่าจำได้ก็ เขาเจ้าแล้วล่ะแต่ว่าจำบ่ได้ตัวแรกอันนี้หมายเลขเกต พอ เอาพอต้องเรียกเจ้าบ่มีหยัง คันมีหลักฐานอยู่หันอยู่กะ มีปัญหาปานใดดอก เดี๋ยวเสียเวลาซื่อๆ พอบ่ต้องกำหน้ากำหลังเพิ่นให้แล้วก็คือให้แล้วมาที่นี่บ้านผู้เจ้าบ่เบิ่งเลขถูกที่ซีเกตเรานี่จับหัวตัว เพิ่นทักทายครับ ผมก้มเบิ่งเลขธูปว่าซีเกตเสียงโป่งเลยครับได้ยินบ่เนี่ยก็หัน อย่าตื่นอย่าถ่วงบุขานะครับเนาะผมมาดีมางามพอต้องเรียคนเดิมก็สิขอลาลาบัดที่นี่พาเพิ่นมาเบิ่งเลขธูปก่อนแล้วหันก็เอาเรื่องก็เรื่อง บ่เป็นหยังครับยอมรับ ไม่หยังดอก ก็ว่าใต้ผมเขย่าไว้แล้วจำบ่ได้ก็ซ้ำขอให้ได้เมื่อเจ้าได้ยินไปหรอกอ่ะ ทีนี้เด้อสิพาเพิ่นเบิ่งเลขธูปปูหลังจากผมเบิ่งเลขธูปพาเพิ่นเบิ่งเลขธูปแล้วผมก็สิปิวขอลาปูนะครับเนาะไปกินข้าวเที่ยงที่เฮืองใดนอนะครับเนาะไป ท่านผู้ชมมาเบิ่งความข่อยคักๆกันอ่ะบ่สิให้จังใดตัวที่สามนี่แต่ว่าอัน ซีเกตแล้วล่ะ แล้วครับเนาะซีเกตแล้ว เดี๋ยว เอาหาบแล้วข่อย นี่บ่ เห็นมันที่ว่าทำงานเป็นสีตัวตึบไปหมดต่อมันหาลังเถื่อวะคันคิดไปเรื่อยๆลืมเลยหาลังเถื่อหาลังเถื่อนี่บ่มีการลืมไหลปาน ไฟฟ้า บางเจ้าที่ไหลเอาไฟฟ้าก็ไหลไปน้ำสายตัว ที่เรื่องบ่มีทางไปนี่เหรอแม่ไปท่านผู้ชม บัดที่นี่มาเบิ่งพร้อมกันกันนะ คักๆกันนะท่านผู้ชมเลขธูปเด้อครับเด้อเลขธูปปู่ฤาษีกัดเหล็กแต่ว่า ซีเกตแล้วที่ผมเห็นนี่ ซีเกตแล้วเด้อไปเบิ่งมันจะได้กับผ้าหมูเจ้าเบิ่งเลขธูปก่อนเถาะก่อนสิคุณกล้องข่อย ก่อนสิเป็นหยังก็ได้ แน่งๆผู้ใหญ่นี่ข่อยตกใจเบิด อ้าวนี่แหละครับ478 47เลข78 87งวดนี้นี่ผมมากๆเลยครับแต่ว่าไปขอศาลไหนนี่รู้สึกว่าสิมีเลขนี่อยู่เอาท่านผู้ชมนี่แหละครับ478 478เลข ว่าเป็นธูปแตกจ้อยจีนั่นเอ้ย ธูปแตกท่านผู้ชม นี่แหละครับธูปก็แตกพ่อธูปแตกพร้อม478 478 1 ธันวานี่แหล้วเอาเบิ้งคักบัดนี้นี่แม่นว่าธูปแตกบ่นั่นโย้ยแหลงมา จากหัวซีมาใส่ตัดตกเก็ด สุดยอดเลย เอา478ฟันธง นี่แหละครับ ชัดเจนแล้ว 478 478 มา ผมขออนุญาตยืนขึ้น นี่นะครับเด้อ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้เพิ่นใจดีใจงาม พ่อทองแหล่ก็พาหมู่เจ้ามาขอ เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภ เอาเบิ่งหม่องนี่นี่เพิ่นก็นะ ออกเรื่อยเด้อครับ อยู่ข้างหน้าซื่อนี่ เอา ผู้ใดเฮ็ดเป็นจังใดก็คือจังซั่น เห็นเป็นจังซั่นก็คือจังใดนะครับเนาะ เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งหน้าพ่อทองแหล่ครับ ครับ ผมสิกลับไปเลยครับ รู้สึกว่าคือจังเพิ่นคล้ายๆกับว่าเพิ่นเงยหน้าขึ้นมา อ่ะ ครับ นี่ ครับเด้อ หม่องตักหม่องหยังเพิ่น ครับ เดี๋ยวเบิ่งผมเลยครับ ผมย้าน ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผมย้านตาท่านนะครับเนาะ เอ้า ท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ มีบ่นี่ จักละ เอ้า บ่ต้องเบิ่งหลายดอก เพิ่นให้ส่ำใดคือเท่านั้นแหละครับ ถ้วยๆก็เบิ่งอยู่ติ มีหยังบ่นั่นอยู่ในหั้น เบิ่งแล้วยังคิดความฝัน พอต้องเรียน ยังพอได้ตั้งแต่เมื่อคืนพุ้น คิดฝันเกี่ยวกับเลข เดี๋ยวสิคิดเดี๋ยวสิ คิดได้แล้วสิบอกดอกท่านผู้ชม นี่เห็นเลข 8 7 หรือว่า 9 ยังอยู่ขอบจานไป พอ เอาเป็นหยัง เกิดขึ้นได้เบิดแล้วล่ะ มากล้าเบิดแล้ว เบิดแล้ว สี่บ่นั่นคือชัด คือสัตว์แต่ 416 ต้นเนี่ย เบิ่งดีๆ บ่า แต่มันไปถือว่า อะไรพอต้องเรียนตีหรือว่านี่ 416 อ่ะ พาง อ่ะ บัดนี้ติ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ผู้ศักดิ์สิทธิ์ เฮ้ย แล้วส่องหางประทัดมีอยู่ต้น เพื่อนมือเจ้าเบิ่งกันนะ หางประทัดปู่ฤาษีกัดเหล็กนี่ 967 967 กับ 42 967 กับ 42 นี่หางประทัดปู่ฤาษีกัดเหล็ก เอา ท่านผู้ชม เอา ปู่ เอา นี่ครับนะ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ก็สิขอลา เดี๋ยวบ่นะ เอา พ่อทองแหล่คนเดิมก็สิขอลาปู่ กลับบ้านกลับซอง ให้ผู้ข้ากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับ ไปหากินข้าวเที่ยง เอา ท่านผู้ชมครับ มื้อนี้ปู่ฤาษีกัดเหล็ก ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม พาหมู่เจ้ามาขอโชคขอลาภ ปู่ฤาษีกัดเหล็ก งวดประจำวันที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2567 หมู่เจ้าได้นะครับเนาะ อย่าลืมอย่าพลาดให้แคปไว้ นะ ได้เกิดขึ้นได้ สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เลขสามตัวเพิ่นก็ให้ 361 เลขสองตัว ตัวแรกผมจำบ่ได้ ลืม ก็จำได้แต่เลข 7 สุดท้ายแล้วก็เลขธูปเบิ่งนำกันเบิ่งหัน 478 478 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไม่สนับสนุนให้พวกเจ้าไปยุ่งเกี่ยวกับการพนันทุกชนิด ยกเว้นฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เท่านั้น ครับ อ่ะ บัดทีนี้เพิ่นให้โชคให้ลาภละ ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง กินข้าวแซ่บนอนหลับ ความเจ็บได้ความไข้อย่ามี เดินทางไปไสมาไสแคล้วคลาดปลอดภัยทุกประการเนาะครับเนาะ เอาเท่านี้นะครับ ให้หมู่เจ้าสิวางได้เนาะ ไปกินข้าวเที่ยงติ คันนี่แหละ คันหาสิลงก็จะสิวางได้แล้ว ลงยาก ตัก ข่อยลงยากนะ หมู่เจ้าซอยข่อยลงเนี่ย บอกเลย นี่แปลงตัวน่ะ ข่อยดู เป็นจังข่อยเห็นรถเจ้า เขามาเห็นเจ้าดิ เจ้าว่าเจ้าลงยากติ เออ เอาสิ เอาไหน ก็ทนตี ตีเจ้าเลยดิ เจ้าจังสิลงง่าย โอ้ย ไม่ใช่นี่ เอา พ่อ ไม่ใช่แปลงมาพอดี เอา สวัสดีครับ